สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่า รุ่นตระกูล L นะครับ รุ่นตระกูล L ต่างๆนะครับ เป็นหัวแบบนี้นะครับ นี่หัวแบบนี้ ตัวนี้แบบว่ามันช็อตแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครล้างอ่ะ ล้างตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราใครล้างตรงเนี้ย ล้างไม่ดีเป่าไม่แห้งนะครับ มีโอกาสช็อตครับ ช็อตทั้งบอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้ช็อตทั้งบอร์ดเลย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะ ช็อตแล้วแหละครับ ตัวนี้ ถ้าใครล้างไม่ดีต้องเป่าให้แห้งนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งหรือสองวันนะครับ ตัวนี้ถ้าเราแบบว่า ฉีดฉีดน้ำยาเข้าไปนะครับ ฉีดน้ำยาเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ เช็ดเช็ดใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็เอาไปเสียบมีโอกาสช็อตครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองแกะดูนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า พังแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้รีบเกินนะครับ เราลองมาแกะดู อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ หมึกมันจะเป็นแบบนี้ หมึก ล้างนะครับ ตอนนี้ บางครั้งก็ มีโอกาสเสี่ยงนะครับ มีโอกาสเสี่ยง มีโอกาสเสี่ยง เป็นคราบเลยนะครับ เป็นคราบต่างๆนะครับ ตอนนี้ อลองมาดูครับ ตัวนี้นะครับ เราลองแกะดูนะครับ ตัวลูกยาง จะใช้กระดาษเช็ดชู่แป๊บหนึ่ง เช็ดก่อนหมึกเลย รูเล็กๆนะครับ เพราะว่า รุ่น L นี้ก็คือแบบว่า จะเป็นการฉีดรูเล็กๆนะครับ ตัวเนี้ย ตอนออกมา ออกมาเข้า แรงดันน้ำหมึกออกตรงนี้นะครับ นี่ตรงเนี้ย นี่เราจะมีตัวกรองนะครับ ต้องขยันมาเอ่อปริ้นบ่อยๆนะครับ พวก รุ่น L นะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสตันง่ายนะครับ ตัวนี้ เรามางัดตัวนี้ดูนะครับ เราจะงัดตัวนี้ดู อ่า ดูนะครับ ส่วนมาก รุ่น L มันจะตันบ่อยถ้าเราแบบว่าไม่ค่อยได้ปริ้นนะครับ เป็นเส้นนะครับ เส้นขาดนะครับ อืม จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูเล็กนะครับ บางคนก็บอกว่า อู้ทำไมปริ้นไม่ออกซื้อมาทิ้งไว้ประมาณ สองสาม เดือนแล้ว ซื้อมาใหม่ทิ้งไว้ สองสาม เดือน สี่เดือนแบบเนี้ย ไม่เคยได้ปริ้นเลยนะครับ มันก็มีนะครับ ส่วนหนึ่งมันมีตันอยู่นะครับ บางคนก็ขยันแบบว่าล้าง ล้างแบบละเอียดขั้นสูงนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสตลับหมึกเสียนะครับ หัวพิมพ์เสียตรงนี้นะครับ อ่า เพราะว่าตันก็ ส่วนมากหมึกที่จะตันก็คือมันจะตันร่อง มันจะตันร่อง ร่องตรงเนี้ย ร่องทางโค้งมาแบบเนี้ย มันจะติด มันจะเป็นคราบหมึกเลย ตรงเนี้ย คราบหมึกติดเลย หมึกมันแห้ง แห้งปุ๊บ ตอนเรามันแห้งข้างในตรงเนี้ย เป็นเส้นอะ แห้งข้างในเส้นปุ๊บ มันก็ปริ้นไม่ออก สั่งปริ้นไม่ออกนะครับ เพราะว่าเป็นรูเล็กๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเส้น เป็นเส้น แต่เวลามันแห้ง แบบนี้นะครับ มันก็ ไปดันน้ำยา ต้องไปดันน้ำยาครับ บางคนก็ใช้แบบสลิงแรงเกินไปครับ มีโอกาสนะครับ รั่ว รั่วเข้ามา ตัวนี้นะครับ มาก็รั่ว รั่ว รั่วมา ก็มีนะครับผมตัวนี้ ส่วนมากที่เกิดสาเหตุที่แบบว่าทำไม ทำไม แบบว่าลูกค้าแบบว่าปริ้นไม่ออกสักทีนะครับ ก็ ใช้วิธีการล้างละเอียดทุกครั้งตลอดเวลานะครับ มีโอกาสที่บอร์ดจะล็อกก็มีนะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ เอ่อ หมึกตัน ตันมาก แล้วก็พยายามแบบว่าจะล้างละเอียดบ่อยๆนะครับ ทำให้บอร์ดมีปัญหานะครับ ตัวนี้ ในทางที่ดีครับ ก็ใครที่ทำไม่เป็นก็คือแนะนำให้ ช่างดูให้นะครับผม หรือเอาเครื่องไปให้ช่างดูให้นะครับ มันอาจจะเสียน้อยกว่าเดิมนะครับ จากที่เราเคยทำแล้วอาจจะเสีย น้อยกลายเป็นเสียมากนะครับ ตัวนี้หมึกมันจะแห้ง แห้ง แห้งแล้วก็ตันรูเล็กๆ มันก็ ตลับหมึกมันก็ ดึง ดึงมาเข้ารูนี้ไม่ได้ ตันขอบข้าง รอบขอบข้างตรงนี้นะครับ ตัวนี้ อ่าเป็น เป็นวิธีแบบหนึ่งนะครับ อันนี้แกะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ อ่า สูบแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ร่องปิด ร่องปิดฝานะครับ ร่องปิดฝา มันก็เป็นรูเล็กๆนะครับ เป็นรูเล็กๆ ตรงเนี้ย นี่ รูเล็กๆ เล็กมากครับ ร่องปิดฝานะครับ มันจะเข้ามา ปิดฝาตัวนี้ไว้นะครับ นี่ มันจะมาแบบเนี้ย มันจะมาแบบนี้นะครับ ตอนเวลาน้ำหมึกมันเข้าไปนะครับ มันก็เข้าไป ไปตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้มันไหล ไหล ไหลเข้ามาในรูเล็กๆนะครับ น้ำหมึกมันจะไหลเข้ามานะครับ นี่ ตัวนี้ก็คือแบบว่าน้ำหมึกในแท้ง แท้งหมึกเข้ามา เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ไหล ไหลเข้ามา เข้ามาอยู่จุดนี้จุดหนึ่ง จุดเดียวตรงนี้นะครับ จุดนี้ปุ๊บ แล้วก็ ดูตัวนี้ มันก็ออกมานะครับ ออกมาจากรูนี้นะครับ อ่า สีน้ำเงินนะครับ ออกมาเสร็จปุ๊บ มาเข้าตัวไหน มาเข้าตัวกรองนะครับ ตัวกรองตัวนี้นะครับ เพื่อกรองแบบพวกเศษต่างๆนะครับ ตัวนี้หรือว่าการวิบางครั้ง ขึ้นอยู่กับน้ำหมึกด้วยนะครับ ว่าเราใช้ของหมึก น้ำหมึกเทียม หรือว่าเป็นน้ำหมึกแท้นะครับ น้ำหมึกแท้อาจจะอยู่ได้นานหน่อยนะครับผม ได้ยาวหน่อย แต่ถ้าเป็นหมึกเทียมอาจก็มีโอกาสอยู่นิดนึงนะครับผม ตัวนี้ กองกองเศษต่างๆนะครับ เป็นที่เป็นคราบนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาในหัว สาเหตุทำไมว่า ใช้น้ำยาบีบอัดเข้าไปแล้ว บางคนก็ใช้สลิงอัดแรงเกินไป มีโอกาสแตกนะครับ แตกแล้วก็ ลูกยางตัวเนี้ย ขอบลูกยางตัวเนี้ย อาจจะไหล มันจะเสียได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ บางคนแบบว่า ล้างเสร็จปุ๊บ ใช้กระดาษเช็ดชู่ เช็ดหมดเลย เช็ดแบบนี้เลยนะ แบบว่าเราเคยเช็ดแบบเปียก เปียกตรงนี้ใช่ไหม เปียกรอบตรงเนี้ย เช็ดแบบเนี้ย เปียก เปียกเสร็จแล้วก็มาเช็ดตรงนี้ซ้ำอีก น้ำหมึกไอ้ที่ ที่เป็นกระดาษเช็ดชู่แบบว่าเช็ดตรงนี้แล้วมันเปียกในในกระดาษเช็ดชู่นะครับ แล้วก็มาซ้ำตรงนี้อีก ทำให้มันชื้นนะครับ ทำให้มันมันชื้นตรงนี้ แล้วก็เอาเข้าไปเสียบในเครื่องนะครับ เกิดโอกาส เอ่อ หัวแม่พิมพ์ช็อตนะครับ ช็อตเสร็จยังไม่พอนะครับ บอร์ดช็อตอีกนะครับผมก็เลย เสีย เสียมากเลยครับตอนนี้นะครับ เรามาดูแกะดูนะครับเราผมจะแกะให้ดูนะครับ แนะนำแบบว่าล้างเสร็จปุ๊บค่อยๆล้างนะครับ ไม่ต้องแรงอัดอัดแรงมาก ไม่ต้องอัดอัดตรงเนี้ยแรงมาก ไม่ต้องอัดแรงมากนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าอัดแรงมากมีโอกาสหมึกแตกนะครับ ขอบข้างแตกลูกยางแตก มันเป็นกาวนะครับ เป็นซิลิโคนกาว ตัวนี้นะครับ มีโอกาสแตกนะครับ ถ้ายิ่งอัดแรงมากนะครับ ผมตัวนี้ แล้วก็เรามาแกะดูบอร์ดนะครับ